ต่อจากนี้ไป เราจะ ลงไปข้างล่างไปเดินจงกรม ขอทบทวน เรื่องการเดินจงกรมนิดหน่อยว่าโดยปกติ เราจะเลือกทางเดิน ยี่สิบถึงสามสิบเก้า แล้วแต่ สะดวกแล้วแต่ที่จะให้ แล้วแต่ความเร็ว ของการเดินถ้าเดินเร็วก็จะเอาทางยาวหน่อย เดินช้าก็ทางสั้น แต่ความพอดีของทางเดินจงกรมก็คือ ถ้า สั้นเกินไปกลับไปกลับมาแล้วจิตใจจะไม่สงบ ถ้ายาวเกินไปโอกาสจะเผลอก็มี ก็มีมากเกินไป ก็ให้พอดี แต่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมกันเป็น หมู่ใหญ่ ช่วงกลางวัน เราก็จะเดินเป็นแถว ที่ หน้าบ้าน ที่เวลาเราเดินกลับไปกลับมาจะมี จุดสังเกตสามจุดคือตอนทางกลางทางปลายทาง เพราะว่าเราเผลอแล้วจะเผลอไม่กี่ก้าว จะถึงจุดสังเกตกลางทางหรือปลายทาง แล้วก็มีโอกาสที่จะตั้งสติใหม่ แต่เมื่อเราเดิน เป็นแถวยาวนั้น เราต้องหาสิ่งอื่นเป็นเป็นเครื่องสังเกต ที่เราจะเดินเดี๋ยวก็มีต้นไม้ ปลูกเป็นระยะระยะ ก็เอาต้นไม้ เป็นเครื่องสังเกต แล้วเราก็กำหนดในในใจว่าเราเดินจากตอนที่หนึ่งไปถึงตอนที่สองตอนที่สองถึงตอนที่สามเป็นต้นเพื่อจะดัดระยะ การเดินให้สั้นลง เพราะว่าเราจะตั้งสติตลอดหนึ่งช่วง มันก็ง่ายกว่าที่จะ กำหนดสติตลอด การ หนึ่งรอบซึ่งใช้เวลา หกเจ็ด นาที ในการ ฝึก จิตใจในระหว่างการเดินจงกรม นั้นเรามันจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ลมหายใจเพราะว่าจังหวะลมหายใจจังหวะการเดินไม่ค่อยจะเข้ากัน แต่ไม่ถึงกับเป็นข้อห้ามแต่บางบางบางท่านยังชอบอยู่ยังรู้สึกว่าได้ก็ไม่เป็นไร แต่ ปกติแล้วเราก็จะ พยายาม รักษาความรู้สึกตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน โดยการ ใช้ความรู้สึกในฝ่าเท้า เป็นเป็นหลัก หรือว่าจะใช้ อิริยาบถเดินความเคลื่อนไหวของขาในระหว่างการเดิน ก็ได้ก็ส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย ก็ขอแนะนำให้ลองลอง ดูที่ฝ่าเท้า ก่อน อีก ทางเลือกหนึ่งก็คือทำความรู้สึกในในโครงกระดูก ของตนในขณะที่เดิน เพราะว่าเวลา เท้ากระทบกับพื้นมันจะส่งผลมันจะรู้สึกในโครงกระดูกถึงศีรษะเลย นั้น ความรู้สึก ในโครงกระดูกที่ปรากฏอยู่ เป็น เครื่องระลึกของสติเครื่องรู้ของจิต ก็ยังเป็นฐานที่จะนำไปสู่ การพิจารณาในเรื่องไตรลักษณ์ได้ที่เห็นว่าเออกายนี้ก็ ก็เป็นตัวเราเนี่ย มันก็มีแต่โครงกระดูก เดิน อันในการที่ เราจะได้เห็นส่วนประกอบของกายไม่ว่าจะเห็นบางส่วนของกายว่าสักแต่ว่า ของธรรมชาติไม่มีเจ้าของแล้ว ก็จะเป็นทางแต่จะเป็นประตูนำไปสู่ ความรู้ความเข้าใจในเรื่อง ไตรลักษณ์และการทอดถอนอุปทาน ในกายในใจ แต่เบื้องต้นนั้นต้องการให้เน้นที่การ สร้างและความรักษาความรู้สึกตื่นรู้ โดยใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย เป็นเครื่องประคับประคองสติให้ให้ต่อเนื่องได้ ในการได้อยู่กับความรู้สึกในฝ่าเท้าได้ ก็ยังสามารถใช้คำบริกรรม เหมือนกับตอนนั่งสมาธิก็ใช้คำว่าพุทโธได้ พุทให้จะพุทโธพุทโธก็ได้ หรือจะใช้คำว่าตื่นรู้ตื่นรู้ ก็ได้ หรือจะมี คำบริกรรมอื่นที่ใช้สองพยางค์ ก็ยังยังได้อยู่ ทีนี้ในการในการเดินเป็นแถวยาว อันนั้นเรื่องเรื่องของวินัยก็มีนิดหน่อยว่า ต้อง คำนึงถึง คนที่อยู่ข้างหน้าคนที่อยู่ข้างหลังให้ปรับการเดินให้พอดี คือถ้าช้าเกินไปคนข้างหลังก็จะรำคาญ เร็วเกินไปเดี๋ยวก็ไปชนพระข้างหน้าเพราะนั้น ก็พยายามเดินให้พอดีถ้าเดินจังหวะเดียวกับคนข้างหน้าแล้วมันก็ทุกคนก็ก็จะ เข้าจังหวะเดียวกันโดยปริยาย ก็เชิญลงไปข้างล่าง